นี้เรามาพายเรือเล่นอยู่ที่ป่าต้นน้ำบ้านน้ำราด ใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
ปกติน้ำจะใสกว่านี้ใช่ไหม
ใช่ครับเนี่ยพี่ดูตรงช่วงนี้เนี่ยทำจริงน้ำมันจะใสแบบนี้
อ๋อ แล้วทีนี้มันไม่ใสเพราะว่า
คนเล่นน้ำเยอะ
คนเล่นน้ำเยอะอุ้มทำไมมันคนเยอะยังกับงานบุญล่ะลูก แม่ขึ้นมาแม่นึกว่างานบุญ
มันก็คล้ายๆงานสงกรานต์
อ๋อ บ้านหนูอยู่ห่างจากที่นี่กี่กิโล
ไม่รู้ครับแต่ที่รู้คือไม่ไกลครับ
อ๋อไม่ไกล อ๋อ หนูมาหารายได้พิเศษระหว่างปิดเทอมใช่ไหม
ใช่ครับ
หรือว่าเสาร์อาทิตย์ก็มาช่วงเปิดเทอมอ่ะ
เสาร์อาทิตย์ก็มา
อ๋อเหรอครับ เราก็จะเจอนักท่องเที่ยว <laughs> บางลำก็พายเองใช่ไหมคะ
ใช่
พายเอง เขาพายเป็น
ผมมาตั้งแต่9 โมงครับยังกลับไม่ถึงเลยพายไป
เอาจริงเหรอคะ
ใช่ว่าจะมา
<laughs> ลำนี้ก็พายเองใช่ไหมคะ
ปุ๊บใน <laughs> ยังจะเล่นไอ้นั่นกัน
เอ้ยพายเอง โอ้น้ำเย็นอยู่นะ แต่ว่าน้ำมันไม่ใสเฉย เนาะ
มันดำครับมันนายดำมาเนี่ยมันนี่นะมันนี่นะ
น้ำใสช่วงหน้าไหนลูก
หน้าหนาว
นี่พี่นู่นพี่มาลำแดงกับลำเขียวนู่นด้วยนะครับ
เพราะว่าแม่เห็นในภาพน่ะมันใสแบบเขียวเลยนะ
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
เออ แต่นี่มันไม่เขียวอ่ะ
เดี๋ยวพี่อย่านั่งตะแคงไปทาง
อันนี้เราใช้แรงงานเด็กครับ
คนไหนพี่เหรอ
ไหนครับ
คนข้างหน้าหรือข้างหลังนั่งตะแคง
ทั้งสองคนนะอ๋อไม่ใช่ครับ
อ้าวตาย
ถ้า ผมคือเรื่องนั่งตะแคงให้ครับคือผมนั่งตะแคงคนเดียว
เรือมันจะล่มใช่ไหม
ครับถ้านั่งตะแคงไปทางเดียวกัน
นั่งตะแคงไปทางเดียวกันไม่ได้นะ
ใช่ครับ
เออ มันก็เป็นธรรมชาติดีเนาะ อ่ะ โอเคไหมลูก
ใช่ครับ อ๋อพี่เรือรั่ว
อ้าว
เนี่ย
ทำยังไงอ่ะ
ไม่เป็นไรเพราะน้ำมันรั่วนิดเดียว
เรือรั่วนี่
มันไม่ลึกหรอก
เรือรั่วนี่
อย่ารั่วนี่
ป้าก็ไม่อยากเปียกเนอะ
ไม่เป็นไรครับเพราะพี่มากับมืออาชีพครับ
อ๋อเหรอ
ถ้าน้ำเข้าวิดออกครับ
นี่นะ คนนี้นะมืออาชีพ
ครับ
ทำยังไง
ถ้าน้ำเข้าหน้าวิดออก
บิดออกเลย
ครับ
เอาอะไรบิดอ่ะ
เอามือใช้มือ
เอามือบิดเลย อ๋อ เขาเป็นมืออาชีพนะคะ เขาบอกว่าเขาเป็นมืออาชีพ ก็จะมีภูเขาระหว่างพายเรือไป
โอ้สวยนะ
นี่พี่ครับแล้วถ้าผมจะไม่ผิดผมถามพี่ยังว่าพี่มาจากที่ไหน
โอ้หนูยังไม่ถามเลย
แล้วพี่มาจากที่ไหนกันนะ
มาจากภาคอีสาน
ทายที่มาจากที่ไหนอ่ะ
ทายดิว่ามาจากไหน
อีสานนะ
อืม
รู้จักไหมอีสานมีกี่จังหวัดครับ
จังหวัดอะไร ที่รู้จัก ที่เรารู้จักนะจังหวัดอะไร
ในอีสานนะ
ฮะ อีสานนะจังหวัดอะไรที่เรารู้จักอ่ะลองบอกพี่มาสิ
ไม่ ไม่รู้ครับ
ไม่รู้จริงๆหรือเอาบอกสักจังหวัดสิภาคอีสานอ่ะ
ไม่รู้
ไม่รู้เลย โอ้ยอุดรธานีเคยได้ยินไหม
ไม่
ไม่เคยเลยอ่ะ
ครับ
ตายแล้ว
หนองคายเคยได้ยินไหม
ไอ้นะ
หนองคายเคยได้ยินไหม
ไม่เคยครับ
โอ้ย
หนองคายก็ไม่เคยได้ยินนี่
ไปจังไหนบัดเนี้ย
อุดรธานีโตขึ้นไปเที่ยวนะ <laughs> อะชะ <laughs> เอา <laughs> พายเองเหรอคะ
สนุกดีเนาะ
กี่ชั่วโมงคะกลับได้นี่ โอ้ หนูหารายได้วันละสูงสุดหนูได้วันละเท่าไหร่อ่ะ
900 บาท
900 บาทเลยหรือ
ครับ
โอ้ วันหนึ่งได้900 บาท
ครับ
โอ้เดือนหนึ่งได้เท่าไหร่เนี่ย
ถ้านับแบบว่าวันที่คนเยอะๆนะครับได้900 บาท
โอ้วันนี้ได้เท่าไหร่
วันนี้เพิ่งได้200 บาท
วันนี้เพิ่งได้200เองเหรอทำไมคนเยอะเลยอ่ะ <laughs> คนเต็มได้200เองเหรอ เปลี่ยนคิวกันเหรอ
นี่พี่ ครับนี่ออกมานี่เขามากับพี่ได้ไหมหรือไม่
ไม่
อ๋อ
มากับพี่อยู่ข้างหน้านู่น